พักหลบอยู่ไอ้บ้านโพธิไพศาลนี่ลงมาหาอยู่หากินแหละ
นกครับ นกคือเจิมครับ เจิม
หลังจากนี้ก็สิบินไปไซบีเรียพุ้นละ นกจุ่มนี่ครับ
นกเจิมครับ บินคือปัด นกบินคือเจิมปัดนะครับผม
ครับ นกปากห่างเด้อพี่น้องเด้อ นกสัตว์อนุรักษ์นะ
เจิมปากห่าง
ผมนะ เป็นประโยชน์กับชาวไร่ชาวนานะ ไม่ทราบครับ ไม่เคยนะ
มันอร่อยไหม อันแอมเดีย อันแอมเดีย
มันอร่อยไหม
อะไรนี่คือแปลภาษาโซ่เหรอ
เออ โอ้ แปลภาษาโซ่ให้ฟังครับ
แอมเหรอ
แอม แอมคืออร่อย
อ๋อ
เออ เจิมคือนกครับผม
เจิมคือนก
เออ
ไม่แอม ไม่แอมคือ
ยาฆ่าคือเสือเปะ เสือเปะอัน เสือเปะอัน
ตำรวจจับคือ
ตำรวจกุม
ตำรวจกุม
ตำรวจกุม อันลดกฎหมาย ผิดกฎหมาย
ว่า
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
ช่างพง
นี่บ่าวไทย
เดี๋ยวจะสอนช่างพงสักคำเนาะ
ไม่ต้อง
เออ โจ้งเกระ เออ โจ้งเกระ พูดโจ้ง โจ้งเกระ
แปลว่าอะไร
เอา ไม่น่าเกลียดนะ ออกสื่อนี่ โจ้งเกระ
อันจุก
พอมาตอนเขาบอกว่าเจ้าน่ะจะกินขี้
เอาไม่ โจ้งเกระ
โอ้ย ลูกพี่ไปนะ
โจ้งเกระ โจ้งเกระ
ภาษาโซ่วันละคำ
โจ้งเกระ
ไม่แกะ ไม่แกะของใครล่ะ
โจ้งเกระคือเหม็นขี้ โจ้งเกระ โจ้งเกระนะครับผม เหม็น
นนท์ก็พูดตามอย่างเดียวเนาะ
โจติ โจติ โจติคือเหม็นตด
พี่น้อง
เอ้ย โอ้ย บอก พูดแล้วว่าพูดเยอะ
แทนที่จะสอนแบบว่ามาเด้อ มากินข้าว ขอบคุณครับ
เออ กระมุนแมท ภาษาสวย กระมุนแมท กระมุนแมท
กระมุนแมท
โอ้ เหมือนนะ เหมือนนะ
เออ กระมุนแมทนี่คือ
กระมุนแมท
สาวงาม
ผู้สาวงาม ฮิมักเอาไป
ฮิมักเอาไป
แน่ เหมือนนะ
คือว่า
ข่อยมักเจ้า ข่อยมักเจ้า ฮิมาไป
กี่มื้อนี้ได้เป็นแล้วบ่นี่
เออ ขี้มักเอาไป
เอาไปปัตตะหุย
ขี้หมาก็ไป
เอาไป เอาไปปัตตะหุยเนี่ย
เอาไปปัตตะหุย
หุย หุย หุย
เอาไปปัตตะหุย
หุย หุย
หุย
เออ หุย เออ เจ้าเป็นตะดม เออ เจ้าเป็นตะดม
เออ เป็นตะหอม
ปัตตะหุยเกระ
ปัตตะหุยแกะ
มันคือขี้
ดม ดมดาก ปัตตะหุยเกระ ปัตตะหุยเกระขนาด เออ กระมุนแมท กระมุนแมทคือภาษาสวย กระมุนแมท กระมุนแมท เออ เออ ข่อยมักเจ้าได้บ่ ฮิมักเอาไปบึ้นเตี้ย
ฮิมักเอาไปบึ้นเตี้ย
เออ ข่อยมักเจ้าได้บ่ ฮิมักเอาไปบึ้นเตี้ย เออ เอาไปแมท คือเจ้างาม เจ้าสวย เอาไปแมท เอาไปแมท เออ เอาไปแมท
เอาไปแมท
เออ ไปแมท
ไปแมท ไปแมท
แมท แมทคือสวย
เอาไปแมท
เออ แมท แมท
แมท
เออ งาม แมท สวยงาม เออ ปัตตะหุยติ
ปัตตะหุยติ
เป็นตะเหม็นตด เป็นตะดมตด โอ้ บอกแล้วไป โอเคครับ ฮาๆ ระบายครับ ฮาระบายครับผม เดี๋ยวสอนช่างพงพูดภาษาโซ่นะครับผม
เสียเบิดวัฒนธรรมบ้าน
เอาช่วย
ของที่มีโพธิ์ทองอะไร
เอ้ย อย่า คำนี้อย่าพูดเลย
<laughs>
โอเคนะครับผม ฮาๆ นะครับผม ก่อนที่จะไปมอบให้กับบ้านที่ได้รับมอบโอกาสนะครับผม รอคุณกระได สวัสดีครับ